มีผู้เสียหายค่ะคุณผู้ชมเป็นหญิงอยู่ที่อุดรธานีบอกว่าไปถูกมิจฉาชีพ คือมิจฉาชีพสวมรอยมาเป็นพนักงานฝ่ายบัญชีของห้าง โทรมาหาผู้เสียหายบอกว่าวันนั้นน่ะที่ซื้อตู้เย็นไป เดี๋ยวจะขอคืนเพราะตู้เย็นน่ะมันชำรุด แต่ไม่เป็นไรเราเอาคืนมา เราจะโอนเงินคืนไปให้เขาก็เอาโอเคก็ไม่ได้เอะใจอะไร ปรากฏว่าเงินที่โอนเข้ามาเนี่ยสักพักหนึ่งกลับกลายเป็นว่ามีเงินไหลออกจากบัญชีไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนผู้เสียหายหมดบัญชีไม่พอถูกแจ้งอายัดบัญชีกล่าวหาว่าบัญชีของผู้เสียหายเป็นบัญชีม้าไปอีก
ระดับสีเทาเข้ม
เทาเข้มซึ่งเทาเข้มนี่คุณผู้ชมคือบัญชีม้ามันจะมี5ระดับใช่ไหมคะดำเทาเข้มเทาอ่อนน้ำตาลเข้มน้ำตาลอ่อนซึ่งถ้าเกิดว่าดำกับเทาเข้มนี่ถือว่ามันเป็นคดีแล้วด้วยนะคุณผู้ชม คือว่ารุนแรงอยู่อะนางสาวกมลพรอายุ 48 ปีเล่าบอกว่ามีผู้หญิงอ้างว่าเนี่ยเป็นพนักงานฝ่ายบัญชีของห้างแห่งหนึ่งกลางเมืองอุดรธานีโทรมาหาเมื่อ 6 กันยายนแจ้งว่าตู้เย็นที่ทางผู้เสียหายซื้อจากห้างไปเนี่ยมันเป็นล็อตที่ชำรุดไม่เป็นไรเดี๋ยวจะขอเก็บคืนเดี๋ยวโอนเงินคืนให้ตอนนั้นไม่เอะใจก็หลงเชื่อทำตามมิจฉาชีพบอกเลยว่าเดี๋ยวเรา add ไลน์คุยกันนะมิจฉาชีพนี่ตั้งรูปโปรไฟล์เป็นโลโก้ห้างเลย
ก็คือดูน่าเชื่อถืออ่ะ
แล้วก็ส่งรายละเอียดว่าตู้เย็นราคาที่ซื้อไป 14,490 บาท
อันเนี้ยน่าสนใจนะเคสแบบนี้นะวันนั้นผมก็มีโทรมาเหมือนกันแล้วถามว่าได้ซื้อเครื่องซักผ้าหรือเครื่องอบผ้าอันนี้มาหรือเปล่าสามารถบอกได้หมดเลยว่าเราซื้ออะไรจากห้างไหนในราคาเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ
ถึงได้บอกว่าไม่ทางใดก็ทางหนึ่งมันต้องมีข้อมูลหลุดจากใครไปสักคนว่าเราได้ซื้ออะไรจากใครเพราะถ้าเราเกิดไม่ได้ซื้อสมมติคุณเหมือนฝันคุณกมลพรไม่ได้ซื้อตู้เย็นราคา 14,490 บาทจากห้างแห่งนี้มาจะคิดว่าเป็นตัวเองไหม
ใช่
ก็ยากถูกไหมแต่เนี่ย
เราก็ต้องคิดว่าโดนหลอกชัวร์ๆใช่ไหม
ของตรงซื้อจากห้างนี้ตรงราคาตรงข้อมูลจากใครที่หลุดออกมา
น่าค่ะ
อ่ะจบไว้ที่ตรงนี้อัน 14,490 บาท
คุณผู้ชมจำตัวเลขนี้นะคะ 14,490 บาทหลังจากนั้นเนี่ยทางมิจฉาชีพก็บอกเดี๋ยวขอเลขบัญชีธนาคารจะได้โอนเงินคืนให้
เคลม
แล้วก็มีการส่ง QR code ส่งลิงก์อะไรต่างๆนานาไม่นานไม่ถึง1นาทีมีเงินโอนเข้ามา 25,998 บาทเอ้ยสินค้าเนี่ยมัน 14,000 ทำไมตอนคืนเงินมาคืนมาเกินล่ะคืนมา 25,000 มันเกินยอดราคาตู้เย็นเธอก็เลยทักไปถามว่าโอนมาเกิน ทางนั้นก็ตอบว่าขอโทษนะคะลูกค้าพอดีคอมรวน ไม่นานก็มีเงินจำนวนดังกล่าวรวมไปถึงเงินเก็บของเธอ 8,000 บาทค่อยๆไหลออกจากบัญชีแล้วไหลไปเกลี้ยงเลยอ่ะ
ก็คือไอ้ตัว 25,998 บาทที่โอนมาแล้วบอกเกินก็ไหลออกแล้วยังรวมกับเงินติดบัญชีของเธอที่มีอยู่ 8,000 ก็ไหลออกไปด้วย
ไปด้วย
ตอนที่เรากดลิงก์ธนาคารปุ๊บ กดเข้าไปปุ๊บเหมือนเป็นกล้องเลยเหมือนเป็นกล้องพร้อมที่สแกน ทั้งที่เราไม่ได้ตั้งแอปสแกนสแกมเมอร์ยังบอกว่าไม่ใช่ค่ะถ้าฉันเป็นสแกมเมอร์ฉันได้เงินคุณแล้วฉันยังจะคุยกับคุณทำไม เราจะโอนเงินคืนให้คุณนะคะแต่ตอนนี้บัญชีของคุณลูกค้าโดนล็อกแล้วอ้าว ล็อกได้ยังไง เราก็เอะใจละเราก็เรารู้ละรู้ในวินาทีที่เงินออกเพราะว่า รู้ว่าเราโดนสแกมเมอร์
บอกมารู้ตอนวินาทีที่เงินออกว่าเนี่ย โดนหลอกซะแล้วแต่ถามว่าย้อนไปเอ๊ะพี่กนกพรพี่ไม่เอะใจเลยเหรอบอกว่าที่เชื่อเพราะอะไรรู้ไหมก็อย่างที่คุณกฤษดาบอกเขาเป๊ะทุกอย่างเลยอะรู้ว่าฉันนะซื้อมาเมื่อ 2-3 เดือนที่แล้วรู้รุ่นตู้เย็นราคาก็ยัง 14,490 บาทมันใช่ทุกอย่างเลยอะตอนนั้นฉันก็เลยแบบคิดว่าคงไม่ใช่มิจฉาชีพหรอกแต่พอมาถึงตอนนี้เอารู้ละแก๊งสแกมเมอร์แน่นอนหลังจากเกิดเรื่องนะคะทางคุณกมลพรเนี่ยก็เลยโทรไปแจ้งธนาคารเจ้าหน้าที่แจ้งบอกว่าบัญชีถูกอายัดแล้วที่สภ.แม่ปิงเพราะตรวจสอบเป็นบัญชีม้าแล้วเทาเข้มซะด้วยนาทีนั้นตกใจมากนะคะจากผู้เสียหายเอ้าเรากลายเป็นผู้ต้องหาบัญชีม้าไปซะแล้วเธอสงสัยโทรไปถามตำรวจเจ้าของคดีบอกว่าก็เจอเส้นเงินนี่แหละ 25,998 บาทที่บอกโอนเกินมาเนี่ยเขาบอกว่าถ้าจะถอนนะต้องนำเงินจำนวนเนี่ย 25,998 บาทไปคืนผู้เสียหายถึงจะมีการปลดล็อกบัญชีให้
อืม เนาะ
เนี่ยค่ะ
เพราะปกติมันก็จะ ถ้า มันจะเริ่มจาก ให้เราโอนเงินให้เนาะแต่อันเนี้ยมันเริ่มจากเขาจะโอนเงินคืนให้เราเราก็รู้ว่าใครจะมาหลอกจะหลอกไงก็เป็นคนโอนน่ะแต่สุดท้ายมันก็กดเนี่ยพอมันกดอะไรต่างๆคราวเนี้ยมันก็ไปแล้วบางทีมันมีสแกนมี
ค่ะ ค่ะ
OTP หรือเปล่าก็ โอ้ยต้องระวังกันทุกวิถีทางเหมือนกันนะอยู่ยุคนี้
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ